สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการวิเคราะห์ฟุตบอล by พีท ballstation ส่วนคู่ที่จะหยิบมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้จะเป็นคู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเชลซีพบกับสเปอร์ ความพร้อมทีมก่อนเตะของเชลซีนั้นนี้จะยังคงพลาดใช้งานมาร์กอสอลองโซและมาเตโอโควาซิชส่วนผลงานของทีมในเกม week แรกสามารถบุกไปเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตันมาได้หนึ่งต่อศูนย์ประตู ลูกเกมดูเหนือกว่าทางเอเวอร์ตันอย่างชัดเจน แต่ยังคงขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์ของสามประสานในแดนหน้า นัดนี้คาดว่ากุนซือโทมัสทูเคิลจะยังคงจัดทัพในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ประตูส่งเอดูอาร์เมนดี้ลงเฝ้าเสา แผงหลังใช้งานเซซ่าอัปปิเกวต้า เตียโกซิวา และคูลิบารีเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ วิงแบ็กด้านขวาส่งลิเจมส์ส่วนวิงแบ็กด้านซ้ายคาดว่าจะใช้งานนักเตะใหม่ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นอย่างมาร์คคูคูเรยาส่วนแดนกลางใช้งานจอร์จินโยบัญชาทัพคู่กับเอ็นโกโลกองเต้ ส่วนสามประสานในแดนหน้าใช้งานเมสันเมาส์ไคฮาแวร์ตและราฮิมสเตอร์ลิงส่วนความพร้อมทีมก่อนเตะของทางด้านสเปอร์จะยังคงพลาดใช้งานโอลิเวอร์สกิปและเกียวมองลองเล่ ส่วนผลงานใน week แรกของสเปอร์เปิดบ้านถล่มเซาท์แฮมป์ตันไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งเกมรุกยังคงร้อนแรงแต่แผงหลังยังคงเสียประตูง่ายๆห้านัดหลังเสียประตูไปถึงเจ็ดประตูวันนี้คาดว่ากุนซืออันโตนิโอคอนเต้จะยังคงจัดทัพในระบบ สาม สี่ สาม ประตูส่งอูโกโยลิสแผงหลังใช้งานคริสเตียนโรเมโรอีริกไดเออร์และเบนเดวี่ วิงแบ็กส่งเอเมอร์ซอนรอยัลและไลอันเซซิยงแดนกลางส่งปีแอร์ฮอยเบิร์กและโรดิโกเบนตาคู ส่วนสามประสานแดนหน้ายังคงใช้งานยานคูโลเซฟกี้แฮร์รี่เคนและซองฮวงมิน สำหรับความเห็นของนัดนี้นะครับเชลซีผลงานยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้ด้วยผลงานห้านัดหลังชนะสามแพ้สอง ส่วนผลงานของด้านสเปอร์ห้านัดหลังเก็บชัยชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งลอนดอนดาร์บี้แมตช์ head to head ห้านัดหลังที่เจอกันเป็นเชลซีเก็บชัยชนะไปถึงสี่นัดวันนี้ดูแล้วถึงสเปอร์กองหน้าจะยังร้อนแรงแต่แผงหลังยังคงเสียประตูง่ายๆวันนี้ขอเลือกเชียร์กับฝั่งเชลซีที่เหลือปรับจูนกองหน้ากันให้ติดวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะไปได้ไม่ยากแน่นอนครับพูดคุยทรรศนะฟุตบอลและรับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจาก ballstation แอดไลน์มาที่ แอท บี เอส ที สอง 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 ขอบคุณครับ